สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Golffy Channel นะครับ วันนี้ ผมได้ผลิตภัณฑ์ ลบรอยนะครับ รอยขีดข่วนบนรถนะครับ พอดีว่ารถผมเองก็ โดนกรณีชนโดนชนมา แล้วก็เราก็เลยอยากจะทดสอบดูว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ จะสามารถลบรอยได้จริงตามโฆษณาที่บนใน Facebook ในโซเชียลต่างๆ ได้หรือเปล่านะครับ เห็นหลายตัวและเห็นหลายคลิปเขาบอกว่าสามารถลบรอยได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า รอยที่รถผมคันนี้นะครับ จะออกหรือเปล่า มาดูกันครับ และนี่คือริ้วรอยนะครับของ รถของผมนะครับ จะมีเห็นไหมครับว่าจะเป็นรอยแบบนี้ รอยแบบนี้นะครับ นี่นะ แล้วก็จะเป็นรอยแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูว่าผลิตภัณฑ์ที่ผมลองสั่งมาจาก ใน Facebook นะครับ เนี่ยนะครับ มันจะสามารถลบรอยได้จริงหรือเปล่าตามที่โฆษณาเคลมไว้บนโซเชียลได้หรือไม่นะครับ เอาเป็นว่าอย่างเช่นรอยแบบเนี้ย ให้มันลองจางลง หรือถ้ามันเป็นเหมือนในวิดีโอคลิปของเขาสามารถลบริ้วรอยได้หมดเลยเนี่ย ผมว่ามันจะสุดยอดมาก เดี๋ยวเรามาทดสอบกันดูนะครับว่ามันสามารถใช้ได้จริงหรือเปล่า มาลองกันครับ ตริงนี่นะครับคือ คือ ผลิตภัณฑ์ที่ผมสั่งมานะครับ เพื่อจะทำการขจัดริ้วรอยของบนรถนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตัวนี้หน้าตาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตริง นี่นะครับ เป็น ตัวนี้นะครับ มาดูกันนะครับว่ามันจะสามารถ ขจัดรอยได้หรือเปล่านะครับ มาเริ่มกันเลยครับ นี่นะ ให้เห็นรอยไปพร้อมกันคือรอยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะเช็ดนิดนึงอ่านี่ให้เห็นรอยแบบชัดเจนนะครับ นี่คือ ริ้วรอยนะครับของรถผมนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ
วิธีใช้ เราจะป้ายไปเลยนะครับ นี่นะแบบนี้นะครับ ชึบ
ดูนะครับปฏิกิริยาของ ริ้วรอยนะครับ นี่นะมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูกันใกล้ๆครับ มีความรู้สึกว่ามันจะเนียนนิดนึงนะครับ อันนี้คือรอยแผลใหญ่นะครับ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูแผลเล็กกันดูบ้างนะครับ ว่ามันจะ เป็นอย่างไร มันจะสามารถออกได้หรือเปล่านะครับ มาดูแผลนี้นะครับ แล้วก็แผลตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูไปพร้อมกัน เดี๋ยวเราเช็ดก่อน นี่นะ ให้ทุกคนเห็นไปพร้อมกันเลยนะครับ ว่าจะมีรอยแบบนี้นะครับ มา ทดสอบกันครับ เดี๋ยวตรงนี้นะครับ ป้าย ป้ายไปเลย นี่นะครับ นี่ แต่อีกรอบหนึ่ง ป้ายป้าย เดี๋ยวเราป้ายไปเลย เราแปะไว้เลยนะครับ แล้วถู ถูถูถูดูนะครับ รอยมันจางลงนิดนึงนะครับ อันนี้เราจะเคลือบอีกรอบหนึ่ง นี่แบบนี้ อ่ะแปะไปเลย อันนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะรอบหนึ่ง อันนี้ก็ รอดูสิ อ่ะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าไอ้แผลตัวนี้นะครับ มันจะจางลงหรือเปล่านะครับ ถูถูถู ยังมีรอยอยู่นะครับ แต่รู้สึก จะ รอยมันจะจางลงนิดนึงนะครับแต่ส่วนตัวนี้นะครับ ยังเป็นรอยอยู่แล้วก็ สีนะครับมันก็ลอกเพราะว่ามันเป็นการชนเนาะ และตรงแถบเหล่านี้นะครับตรงนี้เนาะ มันจะเป็นรอยที่โดนการชนมาแบบนี้นะครับเป็นเป็นริ้วรอยเดี๋ยวเราลองดูอีกทีนึงว่ารอยขีดข่วนเหล่านี้นะครับมันจะสามารถลดได้ดีไหมนะครับเรามาบีบใส่อีกรอบนึงนะครับ ป้ายครับ ป้ายไว้เลย เดี๋ยวเราป้าย ป้ายไว้เลยนะครับ นี่ก็อีกรอบหนึ่งมาดูแผล ตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันจะดีขึ้นไหม ดูไปดูมามันก็เหมือนกับ ผลิตภัณฑ์ดูแลเคลือบสีรถมากกว่านะครับ <laughs> มันจะเป็นลักษณะอย่างนั้น มันรู้สึกว่าเออดูสะอาดดูคลีนมากขึ้น อย่าง อย่างอันเนี้ยมันก็รอยมันก็ รู้สึกว่าเออเบา รู้สึกจางลงนิดนึงนะครับ ตรงนี้รู้สึกจางลงมานะครับ แต่ส่วนที่เป็นแผลแบบนี้นะครับ ตัวแผลตัวนี้ นะครับ แผลตัวด้านล่างนี้นะครับ มันก็เป็นรอยหนักแหละนะครับ ทีนี้ตัวส่วนทางนี้นะครับ จะเป็นรอยแบบพวกขีดข่วนจากการโดนชนเนาะ เดี๋ยวเรามาเช็ดดูว่ามันจะออกไหม ซ้ำนะครับ จะลองซ้ำอีกรอบหนึ่ง เราป้ายไว้ก่อนเลยนะครับ ทีนี้ มาดูอีกแผลหนึ่งครับ คือแผลตัวนี้ นะครับ จะเป็น แผลที่ เวอะหวะเลยก็ว่าได้ นะครับ เป็นแผลที่เยอะเลยนะครับ แล้วก็จะมีรอย รอยขนแมวตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือจะหนักนะครับ เดี๋ยวเราลองดู ว่า ใช้แล้ว ผลลัพธ์เราจะได้เป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ ป้าย แปะแปะแปะเลย แปะเลยนะครับ เหมือนปะแป้งเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาใช้ฝั่งที่เป็นผ้าแห้งนะครับ เช็ดดูนะครับ ว่า ผลลัพธ์จะออกมาเป็นแบบไหนกัน ผลนะครับออกมาก็คือตัวริ้วรอยตรงตัวนี้นะครับ มันดูรู้สึกว่าในความรู้สึกผมนะ มันดูจางลงนะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีรอยอยู่ เอาเลยอีกรอบหนึ่งนะครับ แปะแปะแปะไปอีกรอบหนึ่งนะครับ แปะแปะเลย โอเค มาเช็ดกันดูครับ รู้สึกว่าริ้วรอยเริ่มจางลงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ริ้วรอยเริ่มจางลงมานิดนึงนะครับ ผมคิดว่าการดูแลรักษาผิวรถนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่เป็นรอยขีดข่วนเนี่ย โดยทั่วไปมันน่าจะดีขึ้น แต่ส่วนที่เป็นรอยหนักเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันรู้สึกว่าผิวมันดู ดูดีขึ้นนะครับ ดูดีขึ้น ในส่วนของพวกริ้วรอยอื่นๆที่เป็นรอยขนแมว รอยการชน ปะ เอ่อ ปะปลายที่มันไม่ได้เป็นจุดที่หนักนะครับ มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันรู้สึกดีขึ้นและจางลงนะครับ นี่นะ จะได้ให้เราได้ดูไปพร้อมกันนะครับ ว่าผลลัพธ์ของมันเป็นอย่างไร นี่นะครับ จะได้เห็นนะครับไปพร้อมกันเลย และนี่นะครับคือผลลัพธ์ของมันนะครับ ตรงส่วนตรงเนี้ยนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะเป็นรอยเส้นๆ รอยเส้นๆจากการโดนชนเนี่ยครับ ตัวเนี้ยตอนช่วงเมื่อกี้มันก็จะเป็นรอยหนัก ที่เห็นริ้วรอยหน่อย ตรงนี้จะสังเกตเห็นก่อนหน้านี้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันเริ่มจางลง แต่ผมจะต้องลองซ้ำๆดูว่าหลังจากนี้มันอาจจะเกลี่ยสีให้มันแบบเสมอกันไปนิดนึงหรือเปล่า หรือว่ามันจะดีขึ้นกว่านี้ไหมนะครับ แต่ผลลัพธ์ตอนนี้ที่ผมลองใช้เพียงแค่ สองถึงสาม ครั้งเมื่อกี้นะครับ ผมรู้สึกว่าเออรอยมันเริ่มจางลง แล้วก็สีผิวของที่เป็นรอยแบบนี้นะครับ มัน มันดูกลมกลืนมากขึ้นนะครับ และส่วนตรงนี้นะครับ ส่วนฝั่งทางนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแผลหนักเหมือนกันนะครับ จะเป็นรอยแผลหนักเหมือนกันนะครับ ก็รู้สึกว่ามันเรียบเนียนมากขึ้นนะครับ เรียบเนียนมากขึ้น และตรงนี้นะครับ อ่ะ เหลือฝั่งนี้นะครับ เราเช็ดอีกรอบนึง มันจะเป็นลักษณะแบบเดียวกันกับ กับตัวนี้นะครับ เป็นริ้วรอยขนแมวนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับว่าจะเป็นเส้น มันจะเป็นเส้นๆแบบนี้ มันจะเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับ อ่ะ ริ้วรอยที่เราทาไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือริ้วรอยตัวนี้นะครับ ก็รู้สึกว่ามันจะดูจางลง แต่รอยหนักแบบนี้ชนิดแบบนี้คือสีแตกอย่างนี้นะครับ ไม่สามารถได้นะครับ ไม่สามารถฟื้นฟูแบบในคลิปที่เขาเคลมไว้ได้ ก็คือมันก็แค่ ในกรณีแบบนี้นะครับก็คือแน่นอนนะครับว่ามันต้องทำสีใหม่เลย เพราะว่าสีมันลอกออกนะครับ แบบนี้คือสีลอกออกนะครับ แต่ชนิดแบบพวกริ้วรอยแบบอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ครั้งแรกก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมคงต้องต้องต้องทำซ้ำๆเพราะว่ายังมีรอยอย่างนี้อยู่นะครับ เห็นไหม นี่นะ มันจะเป็นรอยแบบนี้นะครับ อ่ะ แบบนี้ แต่รู้สึกว่า มันเริ่มดูกลมกลืน จากก่อนที่ยังไม่ได้ทานะครับ ถือว่าโอเคนะครับ โอเคนะ ผลลัพธ์ก็ถือว่าโอเค มันเหมือนเป็นการเคลือบแล้วก็ดูแล สภาพ ผิวรถไปด้วยนะครับ เอามาฝากกันมาให้เพื่อนๆได้ชมกันว่า ระหว่างเราเป็นผู้ใช้จริงๆ ผลลัพธ์มันนะครับ ที่เขาโปรโมทและเคลมเนี่ย มันว้าแบบ แบบมหัศจรรย์อย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับ แต่ผลสรุปแล้วก็คือ มันช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็เห็นผลในระดับหนึ่งนะครับ ไม่ใช่เหมือนที่เขาเคลมว่าทาปุ๊บเนี่ยคือเรียบเนียนเหมือนกับรถทำมาใหม่ๆ แบบนั้นไม่ใช่นะครับ โดยเฉพาะพวกที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ แบบนี้นะครับ คือมีริ้วรอยแน่นอนครับ เพราะว่าสีมันลอกมันมันแตกด้วยนะครับ ฉะนั้น เอามาฝากให้กับทุกคนได้พิจารณา แล้วถ้าคุณคิดว่าคุณอยากเอามาลบริ้วรอยพวกรอยขนแมว รอยขนแมวรอยต่างๆ ที่มันไม่ใช่เป็นรอยหนักๆอย่างเงี้ยแบบแบบพวกแบบนี้นะครับ มันสามารถช่วยคุณได้นะครับ ในราคามันก็มีหลายเพจที่เขาขายหลักขายหลายราคานะครับ แต่ผมซื้อมาในราคาเพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาทนะครับ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ บวกค่าส่งก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ เอามาฝากให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ มาเป็น ข้อพิสูจน์อีกข้อหนึ่งว่าพิจารณาในการสั่งซื้อนะครับ ตัวนี้ผม สั่งมานะครับในเพจ Facebook เหมือนกัน ไม่โปรโมทนะครับว่ามาจากเพจไหนนะครับ ก็มาฝากให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ หากชอบคลิปนี้มีประโยชน์มีสาระฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ